จัดอันดับกับ พี เอ็น ภูมิใจเสนอ เทพอันดับที่สอง hera ราชินีแห่งสวงสวรรค์ และเทพีแห่งการสมรส hera เป็นหนึ่งในเทพีที่สำคัญที่สุดในเทพกรณำกรีก ถือเป็นราชินีแห่งเทพเจ้าโอลิมปัส และเป็นทั้งพี่สาว และชายาเอกของมหาเทพซุส เทพีแห่งการสมรส hera ได้รับการยกย่องในฐานะ ผู้พิทักษ์การแต่งงานที่ถูกต้องตามกฎหมาย และพิธีสมรส ถึงแม้ว่าชีวิตการสมรสของเธอกับซุส จะเต็มไปด้วยปัญหา แต่เธอก็ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความซื่อสัตย์ในฐานะภรรยา ความริษยาและการแก้แค้น ลักษณะเด่นที่สร้างชื่อเสียงที่สุดของ hera คือ ความขี้หึงและพยาบาท เนื่องจากซุสผู้เป็นสามี มีสัมพันธ์ชู้สาวกับเทพี และมนุษย์หญิงจำนวนมาก hera จึงไม่สามารถทำร้ายซุสได้โดยตรง แต่จะตามแก้แค้นคู่รัก และบุตรนอกสมรสของซุสอย่างไม่ลดละ ตัวอย่างที่มีชื่อเสียงที่สุดคือ การตามราวีวีรบุรุษเฮอร์คิวลีส ซึ่งเป็นบุตรของซุสกับหญิงมนุษย์ ความสง่างามและความรุนแรง hera มักถูกพรรณนาว่าเป็นสตรีที่สง่างาม ทรงอำนาจ และสวมมงกุฎแบบราชินี แต่ความโกรธของเธอสามารถสร้างความเสียหายใหญ่หลวงได้ ในมหากาพย์อีเลียด เธอเป็นผู้สนับสนุนชาวกรีกอย่างแข็งขัน ในการทำสงครามกับเมืองทรอย เนื่องจากไม่พอใจคำตัดสินของเจ้าชายปารีส hera เป็นเทพีที่มีสถานะสูงส่งและทรงพลัง แต่ชีวิตส่วนตัวของเธอ สะท้อนถึงความขัดแย้งระหว่างอุดมคติของการสมรส กับความเป็นจริงอันวุ่นวาย ของราชสำนักเทพเจ้าโอลิมปัสครับ